ตายก่อน
มันกระแทกแรง
นี่ไง
ไปไหนวะนะรอดึงคีป
มาฝั่งนี้คิดว่าฝั่งนี้
ถ้าเอาบอดฟ้าไปวะ
หึไม่เดินงั้นน่ะ ไม่เดินงั้น
You know it. You just had to stick your nose where it doesn't belong. You need a beating.
เออ
All around town. You just had to stick your nose where it
เออ เฮ้ยไมมีดอนไม่อยู่อ่ะเจม
ไม่อยู่เลยนะกูไปวอร์ดอยู่เนี่ย
Get it going. Here's a painful reminder not to mess
อย่างนี้วอร์ดฟ้าก็ต้องดีกว่าดิวะวอร์ดฟ้าร้อยหนึ่งถ้ามันแก้ได้คืนแค่ห้าสิบ ถ้าปอดวอร์ดส้มแล้วมันแก้มันได้ร้อยห้าสิบ
ใช่เขาก็ปากหวดฟ้ากันทางนั้นไม่เหรอ
อะไรไว้เปลือก
Take that! Paint it all out.
ไม่อยู่เห็นไหม
แล้วมันจะทำยังไงมันล่อหรือเปล่า มันสองหนึ่งเราก็
มึงสาดสาด skill ทิ้งไว้ดิ
จุ้งแล้วนะ
ใส่ตัว
มึงมี skill ปะ
ไม่ถึงไม่ถึงมันต้องเวลสาม
อุ้ยมาแล้ว
ผมเกือบตายแน่ ตายละ
เห็นไหมนะมันอยู่ในป่า
I'll teach you a lesson. Horned Hot Rod, do your
ข้างหน้าข้างหลังยังไงข้างหน้าเสียวแล้วนะไทม์
บ้าบอติดป่าไม้
กูตายแล้วเพื่อน
Just had to stick your nose where it doesn't belong. Follow me. All around town.
จะคุย
What you get for destroying my
เฮีย
ติดป่า
You know it.
เฮีย
นี่เป็นแผนมึงเหรอ
<laughs> เนี่ย
โหกู
เดินติดอยู่ตรงเนี้ย
ทำทุกวิถีทางจนแบบกูกะกูจะตายตั้งแต่โดดแรกแล้วจนกูยื้อมาหมุนไปสามรอบแล้วเพื่อนกูยัง ตีไม่ตายกูจะบ้า
มันมันยึกยักยึกยักก็กลัวออกข้างป่าปั๊บมันมันจะล่อให้เข้าไปในป่าแล้วมันจะวางหมอยอ่ะไอ้วางสาลายอ่ะ
อือหือ
กูก็ออกข้าง
ไอ้นิวไอ้นิวมึงดูมันพูดทำไมมันพูดคำหยาบวะก็คนเป็นคนอย่างนี้ได้ไงวะก็จะชิบหายเลย ไอ้นิวไอ้นิวไม่อยู่ ใช้สมาธิเหรอ
ไปนะ
ๆเบนเวนด้วยอ่ะ
ใช้สมาธิเหรอ
รัดคลิปอยู่ตีเบาใช่ไหมเลย
ช็อตลัด
มันต้อง skill หนึ่งเออ
You know it.
ศัตรูหายไป
ยาฮู บึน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 ชิบหายแล้วกูบึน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 โอ้โดนถูกทีทำไมกูโดนอะไรตันนะ
โดนมังกรกินหมี่
โอ้โหเหลือหน่อย
เกือบตายแล้ว
อุ้ยเชี่ยดึงกันสั้นอย่างวะ
ต้องรอไอ้นิวอะรอไอ้นิวไว้หกน่าสนใจเผื่อมีช่วยอืมเอ้ยมึงมาเลยเหรอ
เจ็บตูดมาเลยสัตว์
อืม
กูจะให้มึงหกก่อน
คลิปตาคลิปตาตอนถึงหกแล้วล่ะไปไปดีคลิปไว้หน่อย
โอ้ย
ถามอยู่ปะ
อยู่ไปหาเร็วเมดเบน
เป็นเมนขึ้นบน
ไล่ไปนิว
ดับเบิลแท็บเลย
เตรียมไหวเตรียมไหว
อันเดอร์
หลังช็อตอีกทีนึงอ้าว
ไหนที่
ผมตีตายเฮ้ยทันเดอร์มาสุดว่ะ
มาตีกูไปไกลๆดิทันเดอร์ไอ้เหี้ยไปเรียนแก๊งไปเอากลับมาเลยแล้วเพื่อน
โอเคครับโอเคครับ
อ๋อมันดึงมันดึงให้แฟน
โอ้เกือบอะไรวะเกม
นะ
คอค้างอะไรวะ
เกือบลมก็ได้มั้งกูก็ไม่รู้ไอ้ทามตายแล้ว
โอ้พี่ชาย
ว้ายเย
กูตีได้ไหมเนี่ย
้ย
อยู่มันเยอะว่ะเอาป้อมป้อมป้อมวาร์ปหน่อยได้ป่ะมีใครวาร์ปไหมเจโดนอ่ะ
จะไปไม่รอดแล้ว
สภาพ ดูกูติดอะ
ล่างปล่อยแตกนะ
เกมต้องออกดีมานานวะเนี่ย
ไม่ต้องมั้งออกเป็นบัตรผลิตออกขวดออกอะไรเงี้ยเอาก็ได้มั้งกูก็ไม่ค่อยชัวร์เก็บเงินออกของใหญ่ๆดีกว่า รอรุนนะเออโอเคกูจะไปลบบนอยู่ไหนแจ้งด้วย
ดูล่างเด้อ
ไอ้นิวตาย
วิ่งอะไรเงี้ยโอ้โห
โอ้
เลือดหมด
อือหือ
โห
ไม่ได้นะไทม์ได้ปะวะรอมาก่อนรอมาก่อน
น่าจะได้ ปุ้ง
ยิงยังไม่ไปหกอ่ะ
ได้อยู่นะ
ไม่แน่ใจว่ะ
โอ้ยมันก็ดึงไกลเกินไอ้เหี้ย
เลือดเหลือเยอะปะ
เยอะอยู่อันติเวลหนึ่งด้วย
ใช่ไหมได้แล้ว
โอ้เยอะจัดว่ะ
อะไรวะเนี่ย
สกิลอะ
หมูเห็นกูแน่เลย
โบ๊ะโบ๊ะมาเลยนะเพื่อน มามาดอนนะเพื่อ
ไม่ไหว skill มันไอ้นี่ยืนไม่ได้เลย
skill มันเยอะจัดว่ะ
โหเดฟิลห้าภาพไอ้นิวลอยมาแล้ว
โอ้โหถ่ายไปไม่ดอนโดน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้
พีเด
ไปกินเร็ว
ตันหินโอ้ชิบหาย
ตายแก กูไปหาบีเคเบ้กูหาบิงแล้ว
กูอุตส่าห์ให้มึงยืนเลนสบายสบายไอ้เหี้ย
เป๊ปอยู่ในป่าแล้วนะ
ว้ามาเพิ่ม
หมับ
มึงรอปะ
เด้อใจะเย็นเพื่อน
บาเพิ่งเดินมาถึง
เดี๋ยวกูคิดเอง ถูกแล้วถูกแล้วพูดเล่นไอ้เหี้ยพูดเล่นไม่ได้ไง
เออพูดได้ไม่ได้ไงเป็นไรวะ
เออ
ฮะ
เหี้ยทันเดอร์
จะดีเขาเยอะจัดเลยนะ
แนบอยู่อ่ะ
ไปเมดปะ
โดนอะโดนเป๊ปกับเดโว
แล้ว
อยู่เบาก็ได้
สวยเพื่อน
ช็อตเอ้ย
มาเป็นต้นมาแล้วยี่
ก็สวยไงก็ชมแล้วจะเอาอะไร
ดูมันดิ
อะ
อย่าอย่า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอามันดี ล้วงกูอีกแล้ว
กูเจอหมดปะ
ไม้ไม้ทันเดอร์ไม้ บิงมาแล้วบอกเลยว่ามันมีบิง
ไอ้เหี้ยมึงตันปิด หวยเหอะ
บู ตุ่ม กูชนแล้วกูติดสตันเฮียอะไรวะแทนที่กูจะได้คิว
มันมีดอน
วาเดนโดนแก๊กแดก
คนละเกมคนละเกม
เป๊ปโยนทิ้ง อืม
มันวาร์ปไปนะ
เอาวะ เอาวะ
มีวาร์ปไปนะนิวเยอะ
ไอ้เฮียละ เขาเรียกปิดสกอร์เนาะ
ตายโอ้ยกูตาย
รอโหเลยอะวะเนี่ย
ไอเบนยังไม่กลับมานะ
เดินถอยอย่างแรงนะเพื่อน
กูถอยก็ไม่ได้คิวดิไอ้เหี้ย
จริง
อุ้ยแรงจัดเอาเผือก
จัดไปเพื่อน
วาร์ปไปพีเดวาร์ปพีเดวาร์ป
เอ้ย
ไอ้นิว
พีเดวาร์ป
เอาไหมงั้นน่ะ
ไอ้มันฮุกกูไป
แยก โอ้ยบิงทันด้วยเจมมันกลับไปหามึงอะ
มันวาร์ปไปนี่ใครวาร์ปมา
มันลาไม่มีเล่นหรอ ลาสตันไม่ได้
โอ้โหแม่งเนี่ย
เอาทำไมไม่ไปวะ
เละว่ะ
ติดไอ้นี่เปล่าตันมันเปล่า มีเอ
มึงบวกกันนานเกินนะ
ติดเบ เอ้า ตาย
เข้าวางกูถึงไอ้ป้อม
ยังอีกเหรอ
อืมเบเฮไม่ได้กลับตั้งแต่ไฟแรกอะ
นี้เลยเหรอ
ไม่มีดอนนะเจม
ไปพี่กำลังไป
อืม
รอก่อนนิวนิวต้องรอไทม์เข้ามาไม่เอาอย่างนั้นคลิปเห็นแล้วมั้ง
ยังยังยังทันอยู่มันยังไม่ดูแล้วกูมา
มาแล้ว ไปกัน
ไป
ไปด้วยกัน
มีคนวาร์ปลงนะ ถ้าตัวเดียวเอา
นิว
ข้างหลังข้างหลังเป๊ะ
เอาเลย กูตาย กูเพิ่งมาจากบ้าน
ห้าวิมีดีมานานิว
เดี๋ยวกดกดกด
โอ้โห
ไปที่
ไอ้นิวแล้วมาแยกไปทางนั้นนะไม่เข้าบ้านนะ
เหี้ยบะ
ไอ้นิวรีเจนไอ้นิวรีเจนมาช่องไม่กลับ
บ้านอยู่นี้
มาช่องไม่กลับ พาซะหน่อย มีอะไรสักทีไหม
เดี๋ยวลาก
โอ้
ปล่อยมันไปเพื่อน
ไม่มีอันติวะ
เหี้ยเอ้ย
พี่ก็
ถ้าชอบ มาขวดไปด้วยนิ้ว
โอเคโอเค
ไม่ป้อมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูทิ้งไว้กูทิ้งไว้
เอาถือไว้ก่อนเลย
ต้องป้อมบนถ้ามันจะเอาอ่ะ
อย่างรั่ว
All around town.
อืม ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มันมันมันเอาไปแล้วนะ
มีใครรอวาร์ปบ้านได้ปะเอาเพปอะเอาเพปอะเป๊ปอะ
พีเดฆ่ากูตาย
มีพีเดอะแต่ก็น่าจะไหวอยู่
เป๊ปอะเอาเป๊ปได้ปะเฮ้ยมันวิ่งไปแล้วด้วย
โหกูไม่ถึงว่าไทม์
เอาคนเดียวมันก็ตายแล้วไอ้แฟ
มันเห็นมันเห็น
สกิลหมดแล้วมึงเดินให้มันเดินติดหมอยไปก่อน
มันน่าจะวอร์ดตรงกลางไว้ตอนที่กูบินมา หึ เหมือนมีอีกตวงเลยอ๋อไม่มีดอน
ตามเหรอ
อืม
ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดโวบิงมาแดกไม่เอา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  ใจเย็นกันใจเย็นกัน อืม เล่นเซฟละกัน
หาเวลก่อนไม่มีเวลเลย
เป็นเมน เป็นเมนโลบล็อกอะคนเวทอะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เป็นเมนใสเหี้ยอะไรนะ
มามาเดี๋ยวไปช่วย
แข็งจัดเลย
รอตีนไว้รอตีนไว้
เอาเดโวไปแล้วห้าม
โอ้โหสกิลไม่เข้าเลยเมน
ถ้าแหลมแหลมมาเอาได้อยู่
ไปไปไปนะ
แหลม แหลม
มีดึงปะ
แบบบายไปแล้วอ่ะ
เดียวโดนขาดเดือนเรา
แหลม
สวยเพื่อ
นี่
มันแหลม
กลับบ้านไป โอ้
Just had to stick your nose where it doesn't belong. อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แต่กูว่าให้ถ้าป้อมมีแตก
ลาก
ตามตีไปนั่งกันน่ะ
อือฮึไปเลยเดี๋ยวกูล็อกมา
มาแล้วมาแล้ว
กูว่าไปบ้านทำไม
ไอ้เฮียแล้วไม่ป้อมไม่แตก ว้าว เฮียพี่อ่ะ
ไอ้ทาม
เฮียพี่เฮีย
กูก็บอกว่ารอให้พอมันแตกก่อน
คีบมันยืนตีกับกูแล้วมันก็แตกละแตกละ
ไอ้เหี้ยมึงโจ๊กปะเนี่ย
เอ้า มึงดู หก
เงินกู
เหนื่อยวะ เหนื่อยวะเย้
โบยาขำ
มีคนเลี้ยงแล้ว
โบยาขำเจมไม่ตลก
นะคะ
เอาเงินมาจากไหน
ไม่ดอน
เอาเงินมาจาก
เอาเลขมาจากไหน
ไอ้โบถูกหวยเหรอ
ดารา
อ๋อเออ
โดย
มีเงินไปเที่ยวแล้ว
โอ้โห
ไม่เธอจ่าย
แล้วไม่ยอมบอกกันเลย
<laughs> บอกบอกว่าซื้อเลขจากภูทัชชัย
โอ้โห
อย่าลืมไปอัพเอ้ยอุดหนุนวงบาสกันนะ
อะไรนะอะไรนะโบบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอย่าขึ้น ขึ้นรถบัสกันนะ
ฮะ
เห็นไหมลูกฉันนี่มันเลิศ
ยังไงเนี่ยทำไมมันเหนื่อยจังวะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เป๊ปมีบิงเป๊ปมีบิงเป๊ปไม่ยาวกู
รอตีนไว้รอตีนไว้
ไปดิครับ
อ่ามึงรูดตรงนั้นได้เหรอ
บิง
ได้ดิ ไปกลางเหรอ
ทาชิ
ไม่ได้
ฮะ
ทาชิเป็นลูกยังไม่เคยมี
คีปมันเห็นตัวตันมัน
อ๋อ
โอทัชชัยให้มาสองงวดอะ
เยอะ
เออ
มึงสัญญาได้ไหมถ้ากูโดนมึงจะช่วยเนี่ย
เดโวจะต้องจะวืบเดโวจะวืบ
ไปช่วย
ดู
อะไรโวนิ้วพา
โอเคโอเค
เดโวเดโวเอาดิ
อติไม่มีหรอ
ใช้ไปแล้วไงเดี๋ยว
ได้อยู่
ใช้แล้ว
เดโวตาย
ได้แล้วทาไม่ได้
โอ้โหเจ
ไม่มีเจไม่มี
มาไฟ
ตายหมดแล้วอ่ะ กูมาทำอะไรเนี่ย
โอ้โหถึกๆทั้งนั้น
อ้าย
มันละลา มีคนวาร์ปกลับอ่ะ
อืมมึงมาอยู่เลนแก๊งไหม หนอไม่มีตัวหยุด
กินไม่น่าล็อกเดโวเลย
เอ้ย สิบสอง
โอ้ย
ยืนหลังๆเลย
เอาวะ
หมอยที่วางไว้
นิ้วออกห้าร้อยมาด้วย
กันเวทเหรอ
เออกันไม่ห้าร้อยอ่ะ
เฮ้ย ใครอ่ะ <laughs> พอดีอ่ะ
ไป
อืมต้องอ่อสู้ปะวะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มันเลทมากเลยอีเดกับ เมเด
ปุ้ง
มีหวาดตัวเออ
ตายปะ
เออ กูไปยืนผ่าตีหวาดมาเลย
หวาด
ออกบัตรชลิตก่อน ไม่มีแรงวิ่ง ตีไม่ลงนะ
อืม มันฟาร์มมาเนี่ยอะไร
อืม
อ๋อไหวปะวะ
ล่าง ล็อกล่างดิ
ไปเดี๋ยว
ล็อกล่างล็อกล่าง
ให้กูล็อกแต่มึงวิ่งไม่ทันนะนะ
เอาเอาลากมาเลยลากมาเลย
เมียนตีรักกันมาปะ
มี
ลางมา
มีคนวาร์ปประมาณด้วย เฮ้ยอะไรวะ
ได้ตาม
เอาป่ะไมมิดอนน่ะไปดักเนี่ย
ได้ดันได้ดันได้เอาเอาหมดเอาหมดเอาหมด
ต่อแล้วปะ
น้ำอยู่เจมส์
เฮ้ย อะไรวะ
มิเตอร์มิเตอร์ ป้อมแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวว้าวกลับแล้ว ไม่เป็นในป้อมในป้อม
หึ
เข้าไปเลยข้างหลังแล้วนะ
ชิกกี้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 
ได้สักหน่อยหนึ่งไหม
เอาเดี๋ยว
พี่เดียมาแล้ว
ถอยมาสักสิบ ถอยมาสักสิบวิได้ไหม
ได้เลย ไม่ได้เลย สี่เลยนะสี่เลยนะมึง
นิวถอยเลยนิว
ตรงนี้ตรงนี้
กูโดนติดเม็ดเบสปะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผ่านมา
ไปอะไรเอาไม่อย่างนั้นวะ
แอดมึงเข้าไปทำไม
ไป
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ให้ผมบวกกัน
เห็นมันพวกกัน ใช่
เห็นใคร
ถูกแล้วเฮียถ้ากูทันนะมึง
ถ้ามึงกลับกูโดนวอร์เดนมา
มันเป็นห่วงนิว
อืม มึงก็หลายโพดมึง ต้องหายไปก็
วาเดนคนดี
ไอ้ซ้ำล่างไปซ้ำล่าง เฮ้ยวาร์ปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรพีด
มึงก็กด
ตึงอยู่แล้ว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เล่นเลยค่ะ
อุ้ยสามเลยนะเจม
อืม ไอ้เหี้ยนั่นก็เสียวาร์ปไปแหละ
ไม่ทันอะ แตกก่อน
กูผ่าได้นะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ชิคกี้ชิคกี้ชิคกี้ชิค
มามารอมารอใกล้ๆกันเลยนะ เล่นได้ทำล่อไว้
เอ้า เหี้ยมันยังอยู่เลย
ไปไปไป
เป๊ปเป๊ปนะระวังเป๊ปนะ
ตีเร็ว ตีเร็ว กูตาย
ไม่ตายแล้ว
ตัวอะไรวะ
โดนทุกอย่างเลยเมื่อกี้นะ
เห็นแม่ง
ต้องเล่นอย่างนั้นแล้วมันก็ต้องหล่อยอะถ้ามึง ไปตามมัน
ต้องงัดฮาร์ด
ตาย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ฮาร์ดอีกอันหนึ่ง
ดอนเยี่ยบีเคบี
เราต้องกดอาวุธบ้างนะนั่นเนาะ
นิวไป
ได้ปะได้ปะ
มันกด cancel ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นเป็นมันเป็น
ไมมิดอนนะล็อกให้แบบช่ำๆเลย
เออดอนบางจัดเลย
เอาแล้ว มับ
เอาพีเดได้ปะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เป็ดเป็ด
โอ้โหเป๊ปสัตว์
Just had to stick your nose where it doesn't belong.
เมย์แม่งถึงเด้อ
โอ้กูโดนเม็ดเบนว่ะ
หมอยอีกหมอยอีกไอ้สัตว์หมอยอีก
ปุลาปุลา เฮ้ยเป็นเอาไปแล้ว
เอาดิทาม
ล็อกกูล็อก กูเหมือนก็ไปงัด
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แป๊บนึงนะโอ้ย
โอ้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
จะตายแล้วน่ะ
ไปน้อง
เออ
มึงหรือเปล่า
เรียบร้อย
นี่บ้า
ไม่มีท่อนเดียว
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วมึงไปตายให้นอนตบเรียบ
พี่เดวะเจม
เมียนติเมียนติเมียนติ
โอเค
นี่บอกปูนได้ไรเนี่ยนี่บอกปูนได้ไรเนี่ยแตกเฉยเลยเว้ย
ไปกลางป่ะ
เฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ได้ได้ได้กลางครับ
You know it. Heroes of Rage! All around town.
ออกดูดเลือดหมูให้ดีกว่า ออกผักวรวุฒิ โอ้ยเหี้ยกู
พี่บอกตรงๆมันทางของพี่
พี่เดย์พี่เดย์ไม่มีโอเคโอเคโอเคมามาช่วยมาช่วยมาช่วยช่วยช่วย
รถถอด ล็อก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 ลาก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 
ตอนเล่า
กูจะแทงให้มิดเลย
อ้าว
เหี้ยมันลากกู
เกิดจานเกิดจาน
อืม
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ย
เอาเหี้ยมันโดนดิมาสตันไม่อยากเล่น
โอ้ยเอาของก่อน
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ย
ลากไอ้เหี้ย
เอ้าอะไรวะ
ไม่โดน
Heroes of Rage! Get it going. I'll teach you a lesson.
ออกพายุอีกอันหนึ่งนะโหสวยช่ำเลย
You need a beating. Paint it all out. เฮ้ย
โอ้ยป้อมเป็นอะไรวะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไป ไปก่อนปะแต่วันวะ
Get it going.
ต่อไหม
เหรอ
กูคิดว่าไหวอ่ะ
ดาวหมดแล้วเกมหมด
นิวเอาพา พาเข้า พาเข้า ระวังวิ่งเลยนิวนะระวังวิ่งเลยนิวนะ
ทีเดทีเด ทีเดทีเดฮิวไม่ได้นะ ทีเดก็ได้เออกระแทกเลย
นี่นะ โอ้โห
หมดหมด
เสียดายไม่น่าเสียดาย บี เค บี เลย
บิงบิงบิง
อืมโดนเป๊ปเปิดนะ
เอาดิเอาดิ
อ่ะ ไม่อ่านไปตีไปเลยวะ
อืม มีคีปด้วยเสียดาย
ว้า
เออถ้ามันตีไปตั้งแต่แรกมันน่าจะได้ไปแล้วนะ
โฮลี่ชิต
ขนาดกูทุบสองไปก่อนนะเนี่ย
กูจะบายแบ็คเขาผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะเขาฆ่าตัวตาย
อ๋อ
เกินไปปะ
ไม่ไม่เกินหรอกทันเดอร์มันก็ ประมาณนั้นแหละเพื่อน มีแค่บีแล้วกัน เดี๋ยวเอาคองแล้วก็ขึ้น จบ
เออ
ของมันไม่มีอะไรกันนะไมมิดอนก็มี บี เค บี ชิ้นเดียว
อืม
I feel inspired.
ไม่เอาแล้วเฮียเอาของเถอะ
อืม
All around town. I'll teach you a lesson.
เคลียร์ก่อนนะเคลียร์คลิปก่อน
You know it.
โอ้ต้องไหนเก็บเนี้ย
มึง
ไม่หลักกูก็ได้
คนไล่กู นี่ไง ไม่มีใครเก็บ
มันมันดึงแล้ว
ไม่ได้ไม่เก็บ
All around town.
เก็บที่เออ
เป็นกูกอยในใจเซอร์
พิจารณา
เก็บของไปก่อน
มาเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ไปเอาตรง
Town.
ไปด้านนี้
Paint it all out.
เดี๋ยวเมื่อกี้โดนเปิดไง
You know it.
หวานนะคนละหวานนะไคโลไอ้ทันเดอร์ผ่าแก้หน่อยดิ
ไปนิวก็คือ
เข้ามาแล้ว
หวาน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 หนามไว้ก็ดีแฟต หวานทิ้งไว้ตลอดเลย
จริงปะ
It's a painful reminder not to mess with me.
เฮ้ยอย่าไปตีเขามานี่ เฮ้ยพุ่งเลยไป
งงวะ
อะไรเนี่ย
เป๊ปซื้อเกิดนะน่ะเป๊ปซื้อเกิดนะใครจะตายปะ
ไม่มีเลย
ตัดเลยนะ
อืม ไม่มีใครจะตายเลย
ยังอีกเหรอ มึงไม่คอนอีกเหรอ
ซื้อของก่อน ได้ของมาแล้ว ไมมิดอน กับเดโว
เพื่อเพื่อเอาของมา
เนี่ยของมึงวางอยู่เนี่ย
ตอนนั้นแกะทิ้งละรวย
คิดมากรวย เฮ้ยกดกันเวทแล้ว พุ่งเลย อย่าไปแดกเพื่อน มานี่ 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 เอ้า ใครฮุกใครเนี่ย
ลูกของกู
<laughs> โอ้ย
เยอะอ่า
ป้อม
ไอ้ทางเข้าไปแทงป้อมดิกูจะเอาอันไหน
ได้เลย
เข้าไปแทงป้อมเข้าไปแทงป้อม
ออกมา ออกมา
จะเอาไหนกูจะเอาไหนเข้าไปแทงป้อม
แอะ เออ
เออ อะไรนะผมหมดแล้วหมดแล้วเบิร์ด
เพื่อนเหรอ
เป๊ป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 
ซื้อเกิน ซื้อเกินแต่ตันไม่โดนนะ
เออ
อุ้ย มีลีแน่เลยจังหวะเนี้ย
ว่านะอย่าบอกนะว่า ใครดีวะ
เอ้า มันบึ้มแล้วทำไมมันไม่เห็นมีมันอยู่ในนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วมันนะ
หรือมันตาย